Ung-ing Channel
อันยอง สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Ung-ing Channel นะคะ วันนี้นะคะ Ung-ing ก็จะมาเดินเกมไวในการเล่น 5v5 กัน นี่คือการ comeback อันยิ่งใหญ่มากเลยนะ เพราะว่าหายไปนานมากเลยใช่ไหมคะ ก็เลยคิดว่าโอเค เราจะมา cast เกมแล้วกัน เพราะว่าเราจะมาแก้มือในการที่แบบหลายๆ ครั้ง เราก็เลยให้ความสำคัญกับการเล่นเกมเนาะ เพราะว่าคือมันเล่นแบบไม่มันสักทีแบบช่วงนี้มันอาจจะเล่นแบบโหดมันเราก็เลยพยายามที่จะฝึกประสบการณ์มากขึ้น แล้วก็จะมาเล่นให้ทุกคนได้ดูนะ แล้วก็คืออย่างที่บอกนะคะ การเล่นเกมก็คือการคลายเครียดก็คือเล่นแบบเต็มที่นั่นเองจะไม่เราใช้เราจะเดินเกมไวเลย ซึ่งเหมือนเดิมนะ เวลาที่อิงจะเล่นก็คือเล่น Butterfly ซึ่งเขาจะเล่นป่านะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่า ตอนเนี้ยเราก็เคร่งเครียดอยู่ เฮ้ยเขาให้ป่านะว่าขอบคุณค่ะ ก็เราอยากจะพัฒนาฝีมือตัวเองนะคะ แล้วก็อยากจะทำคลิปให้ผู้ชมได้รับชม แล้วก็ได้ดูกันเนาะ เสียงอาจจะบูบี้แล้วก็ดูขึ้นจมูกหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าไม่ค่อยสบายนะคะ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะโอเค เรารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้นะคะ ทาง ROV นั้นเดินเกมไวดีมาก ไม่รอช้าจะเล่นแบบให้เต็มที่ที่สุด เพราะว่าเราอยากจะโชว์สเต็ปเทพนิดนึง คือจริงๆเราก็ไม่ได้เป็นคนที่เล่นเกมเก่งนะ แต่เราแค่จะพัฒนาฝีมือด้วย เราก็จะเริ่มแบบป่าไปก่อนนะ ช่วงแรกๆนะคะ ก็แบบ ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะ ก็แบบเล่นๆไปก่อน ทำตามหน้าที่ไปก่อนสักระยะนะคะ แล้วเราก็จะโชว์ตึง ตึงจริงหรือเปล่ามาลุ้นดูกันเอ่ย ถ้าสำหรับใครที่แบบเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันเนาะ หรือเป็นเพื่อนแบบอยากสนใจมาเล่นด้วยกันก็สามารถคอมเมนต์มาหรือว่าชวนกันมาเล่นได้เลยนะคะ เราก็แบบพร้อมที่จะเล่น ถ้าสมมุติว่าโอเคว่างนะคะ เพราะเนื่องจากว่าช่วงนี้งานค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ ก็เลยมีเวลาอันน้อยนิดนะคะในการที่จะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ชมกัน
What you think of them lately? Do you really love me or do you really hate me? On a scale of 1 to 10, what would you grade me? All this social media has got me going crazy lately. Everything's inflated, mainly everyone's invaded. Privacy is naked, man, I really hate it. God, I really hate it. I just wanna make it through all this fake shit. Living in the real life, living for some real times. Talk about the real climb, passionate in real rhymes. Steal time back from my 9 to 5,
ตอนนี้คือเวลาช่วยคีปตีป้อมนั่นเอง รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้คลิปอึดขึ้น ใช่คลิปอึดขึ้นป้อมยิงหลายแล้วนะป่านนี้ควรตายไปได้แล้วนะ จริงๆมันมาแตะเลยนิดเดียว เร็ว เก่งมาก เจ๋งที่สุด เจ๋ง ตอนอย่างนี้ โอเค เจ๋ง เฮ้ย คือมันหาเรื่องอีกหรือเปล่า อันนี้คือไม่รู้เหมือนกันเนี่ย <laughs> คืองงนะ มันทำไมมันชอบมารุมกันนั่นเดี๋ยวนี้คือแบบเวลาเราตึงๆใช่ไหมมันชอบมารุมอะเราก็ไม่รู้ว่าทำไมนะทำไม เราไม่เข้าใจมากๆด้วยนะไม่มากๆก็ ตามสภาพนะตายไปทีละตัวอุ๊ยเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยเกินไปแล้วก็คิวแก ฉันแบบ ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเมื่อกี้ จะมาเล่นมังกรกันนะครับเพราะเราทำหน้าที่ป่าให้สมบูรณ์แบบ ที่สุดคือการเก็บน้องมังกรแล้วก็น้องดาร์กนั่นเอง เนี่ยทำไมพอตึงๆคนชอบแบบมาขอลายเซ็นเราอะ งงไหมงง งงเหมือนกัน งงอะ งงเหมือนกันเนาะงง งง ใครไม่งงฉันงงค่ะงง เมกะคิวรอบสองก็ไม่ตึงเท่าไหร่นะ ก็ไม่ตึงหรอก
Down low, drop it down to the ground floor, the ground floor. I just wanna go and explore.
เราก็ไม่ได้เล่นกับบอทนี่หว่าใช่ไหม บางทีเราก็แบบสงสัยว่าเราเล่นกับบอทหรือเปล่าวะทำไมถึง ชอบแบบมารุมกัน ก็ไม่เข้าใจเนี่ยทำไมชอบตามมารุมฆ่า เอาชนะหรืออะไรก็งงงงไหมงงอีกแล้วงงอีกแล้ว มาเถอะก็อยากมาก็มาเถอะเพื่อนเรา เดี๋ยวโอเคอยู่แล้ว รอบสามแล้วแบบงงงงงไหมงงอีกแล้ว คืองงอ่ะ คือไม่รู้ว่ายังไงนะ คือเนี่ยคือตามมาหาตลอด แปลกแปลกมากคือไปหาคนอื่นไม่ไปนะมาหาเรา ทั้งที่รู้ว่าเราจะฆ่างั้นเหรอ แปลกไหมแปลกมาก คือเราก็ค่อนข้างที่จะสู้ชีวิต อันติแกคือไม่ได้อะไรเลยนะจริงๆงง ก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่นะเนี่ย <laughs> งงไหมงงอีกแล้วเกิดอะไรขึ้น งง งงมาก
Girl, come with me. Yeah,
ไม่ทันได้ทำอะไร เลยอะ
we take it outside, oh,
จริง
yeah. Wanna stay up all night, oh,
ๆเป็นตาที่แบบ
get it all
เล่นแบบไม่เครียดอีกแล้ว คือไม่รู้ว่าปกติคือเล่นไม่เคยชนะไง รอบที่อะไหรแล้ว4เหรอ ไม่รู้อะทำไมเลือดมันหดเร็วจังอะ เกินไปหรือเปล่า รอบที่5เหรอ แกเอาเรื่องจริงอะอย่าเอาเรื่องปลอมมาพูด แก27คิวแล้ว กับ5นาทีจะ6นาที ฉันงงมากนะ ก่อนนะ เฮ้ยแก เกมจบไวมาก มันคืออะไร คลิปนี้ฉันบอกเลยว่าฉันตั้งใจจริงๆจะเล่นแค่ตาเดียวไง คือเกมจบไวมากอะ แก มันเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เกินไปมากนะ เกินไปมาก แก28คิวกับกี่นาทีอะ คือไม่เยอะ แกฉันแบบภูมิใจมากสำหรับตานี้ เป็นไงถ้าใครแบบชอบเนาะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Ung-ing ด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ซึ่งตอนนี้เนาะสำหรับใครที่แบบเป็นติ่งฟุตบอล การกลับมาของด่านฟุตบอลกลับมาแล้วนะทุกคน แล้วก็สามารถไปเล่นได้นะคะ ใครอยากให้เล่นแบบ ก็คอมเมนต์มาได้นะ อ่ะฮะ ตอนนี้ก็แบบอยากจะให้เป็นคลิปสั้นๆ เป็นการ comeback นั่นเองเนาะ โอเคนะคะ จะไม่รอช้าเลยมากมาย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Ung-ing Channel ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามกันแล้วก็มาชมคลิปของ Ung-ing นะคะ ก็ ยังไงก็ขอฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ก็จะพัฒนาคลิปแล้วก็ทำคลิป ดีๆ ให้กับผู้ชมได้ดูนะคะ ก็วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย